เราจะได้เห็น Freckle ขยิบตาบ้างไหม ฉันคิดว่าเขาคงจะดูน่ารักมากเลยถ้าเขาขยิบตาให้ไอวี่
นี่แม็กเมอเร่นายพยายามได้รับความสนใจจากฉันเหรอ ไม่ได้น่าประทับใจขนาดนั้นนะ แต่ฉันยินดีกับความตั้งใจอะ
ฮะ
เธอไม่ได้ส่งซิกเรียกฉันเหรอ แบบว่าตาของนายที่ทำอยู่ตอนนี้น่ะนะ
อ๋อ เธอหมายถึงตาขยิบลวงหลอก ตาเขม้นปีศาจ ตากระตุกเรียก ลาง
ใช่
เปล่า
โอ้
มันก็แค่เจ้าแซนด์วิชนี่มันทำฉันตาแฉะ
ใช่ ฉันใส่ horseradish ลงไป ฉันคิดว่าทำให้เผ็ดแสบขึ้นน่ะ
อ๊ะตาฉันแสบหมดแล้ว
แย่ละ เขาห้ามใส่กันหรือเปล่านะ ฉันลืมปริมาณส่วนผสมด้วยสิ
อะไรนะ
ไม่มีอะไร นี่คงช่วยได้นะ
โอ้ เออ ขอบคุณ ฉันเดาว่ามันคงช่วยให้ขนตาฉันหลุดออกมา ดูเหมือนมันจะมาแทงลูกตาฉัน
ฉันควรเรียกรถพยาบาลไหม
ไม่ ไม่ล่ะ ฉันว่าฉันสมควรโดนละ โทษที เดี๋ยวมันจะเข้าจมูกฉัน เออเอาเดี๋ยวฉัน แท้ ฮอสแรดิตเหรอ
พระเจ้า ฉันน่าสงสาร เป็นอะไรที่น่าสิ้นหวัง เปียกโชกเต็มไปด้วยความยุ่งเหยิงจังเลย ไปคลอเคลียร์ในตู้เก็บของกันเถอะนะ
<coughs>